มาที่ข่าวเมื่อวานนะคะ ซึ่งหลายคนที่ได้ฟังข่าวนี้แล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่มีข่าวว่าพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เนี่ยนะคะ ถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนค่ะ ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ ขณะที่กำลังถ่ายทำละครเรื่องกงกรรมที่ช่อง3หนองแขมค่ะ ซึ่งแพทย์เนี่ยนะคะก็ได้เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ ในห้อง ICU ค่ะ โดยมีภรรยาพี่แดงพร้อมด้วยลูกสาวลูกชายคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ หนุ่มเจมส์จิรายุค่ะหนึ่งในแสดงจากละครเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เข้ากองนะคะ
เข้ากอง
ก็บอกว่าทราบข่าวนี้แล้วก็รู้สึกตกใจ เพราะว่าพี่ออฟเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรง แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่หลายคนทราบดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของผู้จัดก้องปิยะเองนะคะ ก็ได้ไปเยี่ยมพี่ออฟเมื่อวานนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลค่ะก็ บอกว่า แพทย์เนี่ยนะคะอยากให้พี่ออฟเนี่ยพักผ่อนให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็สามารถที่จะขยับตัวเนี่ยได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ใน IG ของค่าย XR Generation แล้วก็ IG ของพี่แดงธัญญาเองเนี่ยนะคะ ก็มีแฟนละครค่ะ เข้ามาให้กำลังใจครอบครัววชิรบรรจง แล้วก็ขอให้อาการของพี่ออฟดีขึ้นในเร็ววันนะคะ ส่วนทางด้านของพี่ปิ่นณัฐนันท์ก็ได้ลงภาพคู่พี่ออฟนะคะ พร้อมให้กำลังใจเพื่อนผู้จัดกลับมาแข็งแรง แล้วก็มีพี่น้องอรุโนชาแม่หนูสงสุดา พี่ปูปริศนาก็เข้ามา
แสดงคอมเมนต์กัน
แสดง ค่ะให้กำลังใจเช่นเดียวกันขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ครับ
ให้อาการของพี่ออฟดีขึ้นนะคะ ส่วนอาการของพี่ออฟเนี่ยนะคะ ทางของ PR ละครกงกรรมนะคะ ก็จะชี้แจงให้แก่สื่อมวลชนเนี่ยนะคะให้ทราบเนี่ยนะคะ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็สื่อมวลชนสามารถที่เข้าไปติดตามอาการความคืบหน้าของพี่ออฟได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าที่ชี้แจงผ่านทาง Facebook เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อน
ครับ
อาการหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าให้มาดูที่นี่เลยเนี่ยค่ะน้ำเบียร์
ครับ Facebook พี่น้ำ PR นะครับ
สื่อมวลชนรู้จักกันดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับพี่ออฟด้วยนะคะ
รวมทั้งครอบครัววชิระบรรจงด้วยนะคะหายไวๆนะคะพี่ออฟค่ะ
ค่ะ